สบายดีเด้อ
ละไงละ
ยังอะไรเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดหยังน่ะ
ขึ้นไปเทิงพุ่นเนาะ
ว่าปืนเนี่ยฮะมาบ้านนะ
อืม
อืม
ปืนเนี่ยฮะ
มันหัวแล้วบ่
ต้องต้องเอาสายน้ำขึ้นขึ้นไปเทิงพุ่นเนาะ
<laughs> ฮะ เออ เป็นหยังก็คือเอาไม้ทางขึ้น มันเป็นรูบ่ บาดนี้ เออเรือนของทางสาวพลพี่น้องเอ้ย ได้สามห้องพอดีเลย นี่เป็นตู้ใหญ่ประมาณนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่ง อืมกว้างกว้าง <laughs> สร้างบ่ได้มามื้อนี้เนาะ <laughs> เพิ่น หยุดซะก่อนพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องเอ้ย อากาศลมๆเย็นๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้เนาะ พบพ้อกับช่องบ่าวแสนอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะสบายดี เบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ย พบพ้อกับช่องบ่าวแสนอีกแล้วเนาะ อ่ามื้อนี้เดินทางขึ้นมาทางบ้าน เอ้ยจอยแต่ว่าเอ้ยแต๋วเด้อพี่น้องเด้อเนาะ มาอัปเดต เยี่ยมยามถามไถ่เพิ่นคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ได้มาหลายมื้อแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มีโอกาสได้ แวะเวียนขึ้นมาอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าพอดีว่ามามื้อนี้ก็บ่ได้มีหยังคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องเนาะมาอัปเดตเยี่ยมยาม ถามไถ่ทางเอ้ยแต๋วเนาะ แล้วก็ทางช่างรถเพิ่นก็ เพิ่นว่าเรือนเรือนเอื้อยหล้านี่ช่วง ปีหลังปีใหม่จั่งสิได้ไปดำเนินการเฮ็ดพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเนาะ <laughs> ทางว่าเพิ่นเผยพี่น้องเอ้ย <laughs> เออ เนาะเอาโอเคแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าทางบ่แสนสิเข้าไปหาทางไอ้จอยเพิ่นก่อนเนาะมื้อนี้ก็มานำกันสามคนคือเก่า ทางบ่าวบุญเผยแล้วก็บ่าวสาลีคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะไปไปเบิ่งผู้ชมนำกันก่อนอื่นก็ ก่อนเข้าไปติดตามรับชมฝากพี่พ้องน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่ากดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางบ่แสนแน่พี่น้องเอ้ยเนาะไปไปเบิ่งผู้ชมกันพี่น้องเอ้ย อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าโตมาอีกวันนี้จนแล้วเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็จนแล้วเลยทางช่างเพิ่นก็ กำลังสิเฮ็ดคันไดเนาะ อ่า
เสียงอุ่นๆมานี่ค่ะเบิ่งก่อน
<laughs> สบายดีเด้อ
สบายดี เสียงอุ่นๆมา
<laughs> เออ อืมมาฮอดแต่โดนแล้วบ่
ไหนก็บ่แสนเจ้า
ฮะ
มาแต่ทางไหนวะ
กำลังมาแต่บ้าน <laughs> มาแต่บ้านอะไรก็มาดีเลย <laughs> ฮะ
บอกมาแต่หาน้องอ้ำบ่
โอ้ยังบ่ได้ไป
โอ้ยังบ่ทันไปบ่
โดยยังบ่ทันได้ไปผู้ใดจักมื้อเดี๋ยวสิเข้าไปอยู่
มาเยี่ยมเบิ่ง
โดย
บ่เด้อเอาจะไปสิเลาะมาทางนี้นะ
อื มเนาะ ไวที่สร้างเพิ่นเฮ็ดเนาะ เออมามื้อนี้ก่อแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยจนเฮ็ดคันไดเนาะ อืม กำลังก่อคันไดเนาะ <laughs> สิเทคันคันไดบ่สร้างบัดนี้
เออมียัง
เออ
บ่ เจ๊ตัวจิ
เอ้าเฮ็ดหยังนั่นน่ะสร้าง
เงินยิงนด
ยิงน็อตใหม่บ่
แม่นมันเอาบุคงคนเลย
เออมันบ่จำ
แม่น
แล้วแล้วอัน เข้ามาอีกยิงเข้ามาอีก
เออเซ็กตัวมันบ่มัน
อ๋อ เออ เพราะว่าเห็นอยู่ข้างในใกล้ขึ้นมาอีกเนาะ <laughs> เออ อ่าลมหนาวมื้อน้อยมื้อนี้ก็ได้เนาะ ทำไรก็กำลังก่อพี่น้องเอ้ย
บันได กับเตรียมเทพื้นขึ้นก่อน
สบายดีเด้อ
Lạ cái lạ.
ยังอะไรเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดหยังน่ะ
ขึ้นไปเทิงพุ่นเนาะ
อื
Vợพื้นไปฮะพาบ้านนะ
ม
ยามันละ
อืม
มันหัวแล้วบ่
ต้องต้องเอาสายน้ำขึ้นขึ้นไปเทิงพุ่นเนาะ
<laughs> ฮะ เออ โอ้พี่น้องเอ้ย
ไปพี่น้องเนาะไปเบิ่งข้างบ้าน ลองเบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้องเนาะ
อ่า นี่นี่นี่ นี่นี่นี่ เอาบ่
เออ
นี่
มันรวมบ่
นี่นี่นี่
อืม
นั่นแบบนี้เนาะสิฟังตื่นบ่
เออ
นั่งนั่ง ทองนั่ง
ไปให้มันที่ชี้บ่
ทองนั่ง นี่ได้นี่ได้นี่
นั่นมันบ่แน่มันอ้ากันอีกบ่
แช่เดียวทองเดียวนี่นี่นี่
เออ
นี่นี่นี่ เออ เออมันบ่คงอะไรมันนั้น ทองนั่ง
เออพี่น้องเนาะทางนี้ก็ เพิ่นเทนะพี่น้อง อ๋อเนาะ
ลูกเบี้ย ฮะโอเคเจ๊กะเอ็ดโอเคแตะเด็ดฮะ
อืม
โอเคนี่นะนี่นะนี่
มันเป็นหยังก็คือเอาไม้ทางขึ้น
บ่มันมี
มันเป็นรูบ่
โอ้ยลอย
<laughs> เออมันเป็นรูแล้วเอาไม้ทางขึ้นพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่มาบ้าง
ไปครับพี่น้องเอ้ยเนาะเราเบิ่งเราชมนำกันพี่น้องเอ้ย
อ้าวทางบ่แซนสบายดีเด้อ
เลย
เอ้ย
สบายดีอากาศมันหนาว
อากาศหนาว
เออ
บ่เห็นหลายมื้อแล้วทางบ่แซนก็ได้
<laughs> สบายดีเด้อเนาะ
โดยไปทางใดมาทางใดคือว่าหายไปหลายมื้อเติบ
หืมโอ้ยจักสิว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ยเนาะ
เป็นจั่งใด
ก็วนเวียนนำแถวนี้แหละ <laughs>
เวียกหลายเนาะหลายไปหลายบ่อนหลายที่
อา โดยก็ไปทางนั้นทางนี้นำแหน่พี่น้องเอ้ยเนาะมาฮอดแต่เช้าพู้นบ่เจ้า
ที่นี่พร้อมกันกับเจ้าหั้นแหละข้อยเดียวไปเห็นรถเจ้าก็มา
อืม มามากับไผแหน่มื้อนี้
มื้อนี้มาผู้เดียวมื้อนี้
มาผู้เดียวลุยเดี่ยวเนาะ
ให้ลูกพักผ่อนก่อน <laughs> พักผ่อนซักเครื่องเพิ่น
<laughs> เออ
เลยว่าเอ้าแม่สิไปผู้เดียวดอกว่ะ
โอ้โดยโดยก็ถือว่าเฮ็ดฮอดไสแล้วมื้อนี้
เรียบร้อยแล้วก็
ก่อเรียบร้อยแล้วแม่นบ่
โดยยังแต่สาบ
เออยังแต่
ก็รอก่อน
ยังแต่โบกกับฉาบเนาะ
โดย
แล้วโบกพี่น้องเอ้ย
เทพื้น
ให้สร้างเพิ่นมาแล้วบ่มื้อนี้
หยุดแล้ว
เอ้า
รับจ็อบแต่เมื่อวานนี่ปิดจ็อบแต่วานนี่
เออ
บ่ได้มามื้อนี้
สร้างเพิ่นบ่ได้มา
แม่นแม่น
หยุดหยุดยาวเลยบ่
ก็ว่ายาวก็บ่แม่นข้อยก็คันสิเว้าไปก่อนมันก็บ่เป็นตาเว้าหั้นนะอ่าถ้าว่าค่าสร้างค่าหยังเรามาก็สิได้เฮ็ดต่อซะเพราะว่างบปูนน่ะมีแล้ว
เออ อ๋อแบบว่าเป็นตอนไปบ่นี่น่ะ
โดยเฮ็ดเป็นตอน
บ่ได้แบบว่าอ่าคิดว่าแบบเหมารวมเลยนะ
บ่บ่บ่เฮ็ดเป็นตามขั้นตามตอน
<laughs> เออซั่นบ่จ้ะข้อยน่ะข้อยน่ะบ่
เฮ็ดตามงบตามประมาณ
ข้อยน่ะคิดว่าแบบเอาแบบอ่าเทพื้นอ่าก่อโบกสิเลยได้น่ะ
บ่แบบว่าเราเอาขั้นตอนก่อก่อน
อ๋อ
งบเรามาบัดซี้ถ้ามีงบมาก็คือเก่าหั้นแหล้วเพิ่นก็ลาไปเฮ็ดทางพู้นเด้บ่แสนเพราะว่าเพิ่นก็ทางบ้านเพิ่นเองเด้
เออ
อั่นเฮ็ดกันสาดให้เขาเจ้าเด้เลาว่าเพราะว่า
อ๋อ
แต่ปีกายนี่เลาว่า
อืมๆๆ
เออรับปากเพิ่นน่ะปีนี้สิไปเฮ็ดให้เพิ่นก่อนเลาว่า <laughs>
<laughs> เพิ่นก็จองคิวรถเลยเนาะ
แม่น ที่ว่าเราหยุดนี่ก็คันมีงบมาครบก็สิได้หยุดคือเก่าเพราะว่าทางช่างเพิ่นก็ไปทางนั้นน่ะนะเพิ่นก็เลยว่าเอ้าเฮ็ดตัวนี้แล้วแหละหยุดก่อนแล้วไปทางพู้นต่อซี้นะ
เออ เออ อื ม
อือหลังจากให้เพิ่นเฮ็ดทางพู้นว่าแล้วหรือบ่แล้วแหละถ้าประมาณอย่างอันนั้นก็ประมาณสี่ห้ามื้อหรืออาทิตย์หนึ่งนี่ก็ขอเพิ่นมาซี้นะ
อื
เพราะว่าทางพู้นก็อยากและอยากแล้วนะคันเราสิมาแต่ทางเราหลายบัดทางเพิ่นก็สิแนมเราคือกันหั้นแหละเนาะ
ม โอ้โดยโดยก็อันยังอันนั้นอยู่เนาะเรือนของทางเอื้อยหล้าก็ยัง
เป็นจั่งใด
คุยกันกับอ่าไว้อยู่ทางช่างรถไว้อยู่เพิ่นว่าหลังปีใหม่เพิ่นว่า
โอ้เพิ่นนั่นต่อไฟต่อหยังแล้วแล้วบ่
อ่าหลังปี อ่าไฟไฟนี่ยังบ่ทันได้เดินแต่ว่าแต่ว่าซื้อสายมาแล้วว่าซั่นซื้อสายมาไว้แล้ว
อ้อๆๆๆเพิ่นซื้อสายแล้วเนาะ
อ่าซ ซื้อสายมาให้เพิ่นแล้วสองก้อมีแต่ว่าคันซื้อสร้างไปเราก็มีแต่ดึงสายไปต่อ
อืมไปต่อเอา
มาซี้นะแต่เพิ่นบอกว่าหลังปีใหม่ว่าซั่นนะ
อือๆๆ อือๆๆ
อ่าจั่งสิไปดำเนินการเฮ็ดให้ <laughs>
โอ้พอดีแล้วช่วงมื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบสี่เนาะมื้อนี้
โดยรอเบิ่งก่อนว่าซั่น
อืมเพิ่นมาเฮ็ดพี้ก็อาทิตย์หนึ่งเพิ่นก็
เออ อืม
พู้นสองคนว่าแสนเลยเพิ่นก็ว่าไวอยู่เดะ
โอ้
เพิ่นสองคนเฮ็ด
เออๆสองคนเฮ็ดทางนั้นก็สามคนเนาะ
แม่นเพิ่นสาบ
เข้าไปหาทางเอื้อยหล้าเพิ่นอยู่มื้อนั้นแต่ว่าบ่เห็นเพิ่นอยู่เรือนก็เลยออกมาว่าสิไปอัปเดตเบิ่งนี่แหละมันโดนแล้ว
แม่นบ่ เอฟ ซี เพิ่นถามข้อยอยู่ว่าบ่ได้ไปทางเรือนเซาหล้าบ่เพิ่นว่าโอ้ทางบ่แสนจัดการอยู่ทางนั้นว่าทางช่างก็ยังอยู่พี้อยู่
<laughs> เออ อื ม <laughs> ก็มีแต่รอก่อนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเราก็ยังรอเบิ่งก่อนว่าเพิ่นสิไปเมื่อไหร่นะรอทางช่างเพิ่น
ช่างก็เวียกหลายเนาะ
อ่าช่างเพิ่นแล้วก่อนก็ไคอยู่ดอกเพิ่นก็มีหม้องยามนี้มันก็บ่ฮอดอันปานใดเนาะ
เออ แม่นๆ
อ่าเพิ่นก็มีหม้องอยู่หม้องเซาไว้ท่าอยู่เด้
พอดีแล้วช่วงนั้นก็เพิ่นก็ช่วงนี้ก็สระเรือนน้องหนิงเนาะ
เออ
อาจสิแล้วเรือนน้องหนิง
ใกล้ใกล้แล้วข้อยข้อยเห็นลงไกลๆไปก็สิประมาณแบบซี้แหละสมมุติเด้เพิ่นก็ก่อ
เพิ่นสาบแล้วได้บ่แสนเด้
บ่
แม่น
โบกแล้วแม่นบ่อ๋อ
แม่นแต่ว่าอั่นทางเพิ่นนี่สามคนสาบเรือนน้องหนิงแต่ว่าทางไอ้รถนี่เพิ่นสิเฮ็ดกันสาดเพิ่นเว้านะเขาไอ้ไอ้เอนี่สิเฮ็ดทางเรือนน้องหนิง
อื ม อือๆๆๆ
จั่งซั้น
โอ้มาอีกบัดนี้โลดเนาะก่อแล้วบ่ได้เนาะ
เรียบร้อย <laughs>
เออคิดว่าเพิ่นเฮ็ดพากันเฮ็ดซังตุ้มต่ำตุ้มต่ำอยู่เรือนอันเอื้อยจ้อยเพิ่นว่า
เพิ่นเฮ็ดหยังซะ เพิ่นเฮ็ดหยัง
เพิ่นจักเพิ่นเอ่อหาไม้หาตอกมาทั่งขึ้นอยู่กินนี่เพิ่น
โอ้หลังเรือนรั่วบ่เพิ่นแก้ไขตัวนั้นบ่จัก
<laughs> หลังคา เอาว่าเอ้า <laughs> คือจังว่าบ่แม่นยามฝนนะว่ะ <laughs> อ๋อ
<laughs> เดียวเห็นดาวเด้เพิ่นเพิ่นเดียวเห็นแบบว่าเพิ่นยิงบ่ตรงบ่ตรงไม้นะเพิ่นก็เลยมาแก้ไข
อ๋อก็เลยก็เลยทั่งขึ้นมาอีกบาดนี้
โดย
เออๆ
อือๆอาซะตามนั้นแหละบ่แสนเอ้ยเนาะ
โดยโดย แล้วสิรอเบิ่งนำนี่แหละสมมุติเนาะ
โดยโดยอะๆตามสบายเด้อ
เออ โดยมาเยี่ยมมายามเบิ่งมื้อนี้ก็เนาะมาอัปเดตเบิ่ง
<laughs> โดยเอามาทางนี้ก่อนข้อยก็ได้
พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยโดย
กำลังทำความสะอาดอยู่
<laughs> โอ้ผักหญ้าเพิ่นเต็มสวนอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าอื เนาะ อ่าตอนนี้ก็ถือว่าเพิ่นก่อ อ่าสม่ำเสมอกันแล้วพี่น้องเอ้ยเรือนของทาง อ่าเอื้อยจ้อยก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วเนาะก่อเรียบร้อยแล้วยังเหลือแต่โบกทางนี้ก็ยังเหลือแต่โบกพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าช่างบ่ได้มามื้อนี้พี่น้องเอ้ย เพิ่นหยุดว่าซั่นเนาะ อ่าเบิดเบิดงบต่อว่าซั่นซะเนาะ อ่าบ่แม่นว่าหยุดอันนี้ได้พี่น้องเอ้ยเบิดเบิดงบต่อ อืม <coughs> ได้เฮือนงามแท้ น้องอัน <laughs> สบายดี <laughs> ได้เฮือนงามแท้เด้เนาะ <laughs> โอ้สามห้องแต่ว่าประตูอยู่ในเบิดเลยอันนี้เนาะเออแบบนี้ก็งามเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ เออ แบบนี้ก็ถือว่างามพี่น้องเอ้ย โอ้คันไหลเพิ่นก็ ยิงยาวโลดอันนี้เนาะ <laughs> เออแบบว่าขึ้นทางไหลก็ได้เลยอันนี้เนาะเออ กว้างยาวดีพี่น้องเอ้ย อืม แต่อันนี้ก็ถือว่ายังเป็นห้องเป็นห้องที่แบบว่าเพิ่น อ่ายังเหลือไว้พี่น้องเอ้ยเนาะ เออคักแล้วคักแล้วบัดนี้ เออเรือนของทางสาวฝนพี่น้องเอ้ย ได้สามห้องพอดีเลย นี่เป็นตู้ใหญ่ประมาณนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่ง อืมกว้างกว้าง <laughs> สร้างบ่ได้มามื้อนี้เนาะ <laughs> เพิ่น หยุดซะก่อนพี่น้องเอ้ย
โดย
แต่ว่าได้ยินทางสมุนเพิ่นว่าเบิดเบิดงบบ่เนาะเบิดงบต่อบ่หรือว่าแนวใด
โดยหมดงบที่ว่าสิเทพื้นกับสร้าง
อ๋อยังเหลือแต่อ่าเทพื้นกับกับโบกเนาะ
ทางงบ โดยเพราะว่า
เอ่อ
อันงบค่าปูน
เป็นบานยังมีแล้วบ่เนาะ
ยังบ่ทันมี
อ๋อยังบ่ทันมีเนาะ
โดย
โดยโดย เอาถือว่าได้คันนี้แล้วก็ค่อยเป็นค่อยไปเนาะน้องเนาะ
โดย
<laughs> ถือว่าเป็นแบบเป็นทรงนั่นแหละบัดนี้พี่น้องเอ้ย อา คักแล้วคักแล้ว เออเพิ่นก็ พากันสร้างบ่อยู่แล้วก็พากันเก็บกันกวาดไว้โลดนี่เนาะ <laughs> เออ <laughs> ถือว่าแปลนพี่น้องเอ้ย อนามัยเก็บอนามัยไว้เนาะเออ เป็นแปลนพี่น้องเอ้ย คันไดนี่สามขั้นพอดีลงไปนี่เลย อา จะได้มาน้อยเฮาใหญ่ขึ้นอีกแต่บ่
ไหนแล้ว
<laughs> เห็นบ่แม่นบ่น้องตัวนี้น่ะ
แม่น
เออ เออๆหันมาแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
<laughs> เออ เพิ่นก็กินดีอยู่บ่เนาะหัวอาหารเพิ่นก็
กินดีกินจนบ่อยากกินข้าวพู้นแหละ
เออ โดยๆ อืมกินหัวอาหารแหน่กินข้าวนำแหน่เนาะ
โดย
ยายานั่นก็ให้ให้เพิ่นกินนำอยู่บ่
หากินอยู่
อืม อืม อากาศลมหนาวมื้อนี้ก็พี่น้องเอ้ยเนาะ เออใครแน่แต่ว่ามีแลดสวยๆหน่อยหนึ่งก็มีแลดขึ้นมาแหน่หน่อยหนึ่ง
โดย
<laughs> เอาติดตามเบิ่งนำกันไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย เฮ็ดสองคนก็ไวดีสร้างกันเนาะ <laughs> อา ถ้าลองใส่ไปเฮ็ดหยังจ้ะน่ะอ๋อเก็บกวาดอันว่าเศษอันนี้บ่
โดย
เอ
ใส่
เอาไปตีได้เลย
อปัด <laughs> ปัดกวาดให้มันแปลนเนาะ
โดย
เออ เออ เพราะว่าคันคือว่าเรา สิเทใส่เลยก็บ่ได้เด้เนาะน้องเนาะเพราะว่าดินเรามันพอแหละเนาะ
โดย แม่น
อืม
สิเอาออกนี่เบิดก็สิเปิดน้ำใส่
ฮะ
เปิดน้ำใส่
อ๋อยังสิเปิดน้ำใส่อีกบ่นี่น่ะ
โดย
เออมามาเบิ่งอีกรอบหนึ่งก่อนเนาะ
โดย แบบว่าให้แน่ใจว่ามันเต็มอีหลีบ่ดิน
<laughs> อ๋อโดยๆเอ่อใส่เบิ่งอีกรอบนี้คันว่ามัน
มาแล้วก็ถ้า ดึงสายมาใส่ห้องเลยห้องจนแล้วแล้วห้องเลย
ฮะ
ห้องนั้นแล้วแล้วห้องนั้นดึงสายใส่เลยเลย
อ๋อ อ๋อ <laughs> ตอนนั้นกวดกวดเรียบร้อยแล้วดึงสายได้เลยเนาะ
เลย เลย แต่ห้องไปเลยแล้วตัวนี้แล้วนี่ก็แล้วก็ห้องไปเลยเลยเลยพร้อมกันเลยนะ
<laughs> เออ เออสิเปิดน้ำใส่อีกบัดนี้เนาะ
เลย
อืมอืม เปิดน้ำใส่บัดนี้พี่น้องเอ้ยให้มัน อ่าจั่งสิได้รู้ว่ามันมันยุบลงอีกบ่เนาะอืมบัดเราสิเท
เลย
เอาอีกรอบหนึ่งก่อน
แต่ก็ทางหน้าแล้วทางทางซ้ายใส่อยู่ทางทางวะ
อืม
ซ้ายใส่อยู่
อืม
ใส่หนามันนะ
เออๆแต่ว่าพื้นนี่สิเทเลยบ่เทเทก่อนบ่หรือว่าหรือว่าแนวใดสิสิโบโบกก่อนหรือว่าเทพื้นก่อน
นี่ทั้งทั้งอะไรทั้งสร้างเลย <laughs> จักแต่
อืมแต่ยังบ่ทันรู้เนาะ
แต่ไปกวดก่อนเลย
เออมีแต่เรากะเตรียมไว้ก่อน
เลย
อืม ว่าเพิ่นเฮ็ดมันก็จั่งไวเนาะอ่ามันมันไล่แล้วกันคือว่า
ได้แล้วก็ไว้วันนี้
สร้าง อืมก็ไวพี่น้องเอ้ย เออ อ๋อกว้างดีเนาะเข้ามาทางในก็อันนี้ถือว่าเป็นห้องโล่งเลยตัวนี้เนาะ
เลย
เออ เออ เออถ้าว่าเราอยากได้ประตู อ่าอยู่ทางในเพิ่นก็ต้องได้หยับเข้าไปอีกพี่น้องเอ้ย <laughs> คือเรือนแม่อุตสาว่าแสนเฮ็ดตอนนั้นน่ะ อ่าห้องหนึ่งมันจะประตูอยู่นอกเนาะ แต่ว่าสิก็งามพี่น้องเอ้ยใส่ใส่ประตูบานเดียวแฮ่งงามเนาะ <laughs> เออตัวนี้บ่ห้องเจ้าเห็นบ่ตัวนี้บ่
เลย เลย
เออ เออคักแล้วคักแล้วพี่น้องเอ้ย อ่ากินข้าวเช้าแล้วบ่มื้อนี้ได้หยังได้กินข้าวเช้า
กินแล้ว กินกับมีมัน
อืมต้มหมี่
เลย กินกับมีเมียกินข้าวผัด
<laughs> เอ อโดยโดยโดย สงสัยเดี๋ยวว่าแซนไปย่างไปเอาปิ้งหมูมาให้ก่อนซื้อปิ้งหมูมาอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเพิ่นย่างมาแป๊บหนึ่งเด้อน้องเด้อ
เลย
อ่าต้องแฮงอยู่ดิเนาะ
โดย
เนาะพี่น้องเอ้ย เออ ไอ้ดอกเขามันมันเพียงกันบัดนี้เปิดใช้มันก็ ไหลลงไปเลยบัดนี้เนาะมันบ่ได้ล้นไปทางใดแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย
โดย
เออ แล้วก่อขันไว้เบิดเลยเนาะ
โดย
เออ อ๋อตัวแฮงคักอีหลีพี่น้องเอ้ยน้ำฝนน่าจะฝนเพิ่นเนาะ ทางเบื้องนี้ทางหน้าบ้านนี่เป็นประตูบานหนึ่งเนาะ
โดย
เออใส่ไว้นี่ก็งามเลยพี่น้องเอ้ยทรงมันอยู่นี่เนาะ ทรงงามพี่น้องเอ้ย อืม ที่จะเปิดใส่ไว้ไว้เรื่อยๆเนาะน้องเนาะ
โดย
อืม แฮงๆพี่น้องเอ้ยน้ำ เออ เออเศษมันก็มาใส่โกนข้างในนี้เนาะ
โดย โดยที่ไม่ ไม่ได้ต่อ
<laughs> ได้ได้ ฮ่าพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยบัดนี้เนาะ เปิดอัน น้ำใส่ห้อง
โดย
มาไว้บัดนี้พี่น้องเอ้ย
ว่าแม่
เออ บัดทางสร้างเพิ่นอยากเทก็เทโลดเนาะ
โดย
<laughs> อ่ะน้องฝน
โดยขอบใจเด้อที่หมก
ปิ้งหมูพี่น้องเอ้ยเนาะซื้อให้กินมาตอน <laughs> โดย
เอาใจเด้อที่เขาฝาก
โดยโดย อ่าดีใจนำทางน้องๆเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะที่ว่าได้ เรือนใหม่เรือนงามเนาะมีแต่ติดตามเบิ่งเรื่อยๆบัดนี้ทางสร้างเพิ่นสิ อ่าเฮ็ดจั่งใดต่อเนาะน้องเนาะอืม โดยโดยพี่น้องเอ้ย อืม เรียบร้อยบัดนี้เนาะแล้วล่ะบ่เบิดแล้วบ่
ยังทางทางอะไรเนี่ย
อ๋อยังทางนั้นบ่ <laughs>
ก็เลย
อืม
นี่กดเส้นหน่อยเนี่ย
เออเก็บกวาดเศษอัน ก้อนดินบล็อกออกมาใส่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ ใช้ใช้สบู่บัดนี้สิกลับได้บ่
กลับสิว่าสิกลับไปแล้ว
<laughs> เอา
มา มาก็มาจังได๋ว่าบ่ได้กลับ
<laughs> เห็นว่ากะติ
นี่แหละ
<laughs> เออไปข่อยสิข่อยสิไปแล้วเด้อบัดนี้เด้อ
เอาเจ้าคือสิไปไว้
กลับแล้วได้ข่อยก็ได้
ไปทางไหนต่อบัดนี้ว่าแซน
จักสิไปทางไหนจักสิไปตกทางไหนอีกบัดนี้เบิ่งก่อน
ย่านไปมันอยู่นี่บ่อยู่เลยว่า
<laughs>
จักสิไปทางใด อยู่นี่แหละ
อากาศมันหนาวเนาะเออ <laughs> โอเคโอเคเนาะไปให้พี่น้องเอ้ยทางบ่แซนก็สิได้เดินทางแล้วบัดนี้เนาะ อ่า ที่ว่าแวะมาเยี่ยมมายามทางอัน อ่า บ้านไอ้แต๋วเพิ่นมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะสิได้ลำลาไปก่อน เด้อพี่น้องเด้อเนาะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วเนาะพี่น้องเนาะสำบายดีสำบายดีพี่น้องเอ้ย